วันนี้ได้มาเที่ยวที่จังหวัดอยุธยานะคะ ได้มาช้อปปิ้งที่ร้านขนมหม้อแกงแม่ยาย ภายในร้านนะคะ จะมีขนมหลากหลายนานาชนิดเป็นขนมไทยโบราณและก็ขนมไทยปัจจุบัน เขาจะมีตะกร้าให้ช้อปปิ้งกันให้เต็มที่เลยค่ะ เกี่ยวกับขนม ขนมเขาทำสดๆร้อนๆใหม่ๆเลย มีให้เลือกมากเกินกว่า 50 น่าจะเป็น100ชนิดได้ ขนมเขาอร่อย กะทิสดๆ signature ของเขาก็จะเป็นขนมหม้อแกง ที่ใส่ถ้วยตาไก่แล้วก็เอาถ้วยกลับบ้านได้เลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ วันนี้เราช็อปกันแบบจุกๆกันเลย เห็นไหม ลองมานะคะ ที่จังหวัดอยุธยา ดู ทุกในร้านดูได้เลยค่ะ ขนมหม้อแกงขายดีมาก นี่ใส่กล่องกันให้เห็นแบบนี้เลย อยุธยาประเทศไทยบ้านเรานี่เองจ้ะ